สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการ ถ่ายทำคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในช่วงที่ ปิดภาคเรียนแล้วก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์ โควิด สิบเก้า กันนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตครูทุกท่าน จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการคำนวณค่าความยากง่าย ของข้อสอบชนิด เลือกตอบหรือข้อสอบปรนัยนั่นเอง ซึ่งเป็นข้อสอบที่พี่น้องครูเรานิยมได้เอาไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แต่มันมีประเด็นนิดนึงก็คือส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า ครูเราไม่ได้คำนวณหาคุณภาพของข้อสอบก่อนที่จะเอา นำไปใช้ ซึ่งหลักๆก็จะมีสองค่าคือค่าความยากง่ายกับค่าอำนาจจำแนก ก็คือเนื้อหาของการทำคลิปวิดีโอในวันนี้ คำนวณมือครับครูครับง่ายๆ อยากจะฝากไอเดียนี้ให้เอาไปปรับใช้ในกระบวนการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน แล้วเพื่อเราจะได้รู้ว่า ข้อสอบที่เราแต่งขึ้นมานั้นอ่ะมันมีคุณภาพ ตามเกณฑ์ที่ ตามหลักวิชาการไหมนะครับ โอเคครับวันนี้ผมขออนุญาตเริ่มก็คือเช่นเดิมครับขอรบกวนครูได้เตรียม ปากกา เตรียมกระดาษแล้วก็เตรียมเครื่องคิดเลขหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ วิธีการนะครับครูง่ายๆครับดังต่อไปนี้ สมมุติว่าครูได้แต่งข้อสอบเสร็จแล้ว และเอาไปสอบเด็ก เอาไปสอบเด็กสอบเสร็จครูก็เก็บคืนมาแล้วก็ตรวจให้คะแนน อย่าลืมนะครับเป็นข้อสอบแบบปรนัย ตรวจให้คะแนน พอครูตรวจเสร็จปุ๊บนะครับรบกวนครูนิดนึงก็คือ เอากระดาษคำตอบมาเรียงลำดับครับครูครับ เรียงจากคะแนน น้อย เรียงตามคะแนนนะครับไปหามาก แล้วเราจะเอาตรงไหนมาคิดมีอยู่สองเทคนิคครับครู เทคนิคแรก ใช้เทคนิค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมาะกับ นักเรียนที่มีสักสามสิบคนขึ้นไป ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมตินักเรียนห้องครูเนี้ยมีสามสิบคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดคน แปดคนในความหมายของการหาค่า P ค่า R ด้วยเทคนิค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ครูเอากระดาษคำตอบที่ได้น้อยๆเนี่ยเอามา แปดแผ่น แล้วก็เอากระดาษคำตอบที่ได้คะแนนเยอะๆตรงนี้ครับ เอามาอีก แปดแผ่น ตรงกลาง ไม่ต้องเอามาคิด ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มต่ำ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มสูงไป อันนี้คือวิธีการแรกซึ่งเหมาะกับนักเรียนมี สามสิบ คนขึ้นไป แต่ในขณะเดียวกันถ้าเด็กเรามีน้อย สิบ คน ยี่สิบ คน ครูไม่ต้องใช้เทคนิคนี้นะครับ ครูง่ายๆ ใช้เทคนิคอันหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงครับเทคนิค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งครึ่งเลยครับครู แบ่งครึ่งเลยถ้ามีเราเด็กเราน้อยๆ ถ้าเด็กเรามี สิบ คน กลุ่มต่ำก็ห้าคน กลุ่มสูงก็ห้าคน เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ครูเข้าใจนะครับเนาะ ง่ายๆ กลุ่มต่ำ กลุ่มสูง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบกระดานหน่อยหนึ่งโอเค นะครับ กลุ่มต่ำ กลุ่มสูง เมื่อครูได้กระดาษคำตอบมาแล้ว กลุ่มต่ำ กลุ่มสูง ครูเอามาแจกแจงครับครู ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง แจกแจงยังไง กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู สมมตินี้ขอไข่ถูก กลุ่มต่ำ กลุ่มสูงนะครับ ครูออกแบบตารางประมาณนี้ กลุ่มต่ำนะ แปดแผ่นของกลุ่มต่ำนะ ข้อที่หนึ่งตอบกอไก่กี่คน ผมสมมุติตัวเลขมาเนาะ กลุ่มต่ำตอบเจ็ดคน ข้อขอไข่ตอบสองคน คอควายตอบห้าคน งองูตอบอีกหกคน อันนี้คือกระดาษคำตอบของกลุ่มต่ำข้อที่หนึ่ง ต่อไปกระดาษคำตอบของกลุ่มสูงข้อที่หนึ่ง ตอบกอไก่อยู่มาสี่คน ขอไข่อยู่สิบสองคน ขอควายสามคน งองูอีกหนึ่งคน คำตอบที่ถูกคือขอไข่ เรามาดูครับวิธีการคำนวณอันแรกคำนวณค่าความยากง่าย ภาษาอังกฤษใช้ตัวย่อคือตัว P ผมจะไม่บอกสูตรครูว่าสูตรมันเป็นอย่างไร แต่จะมาให้ครูได้เห็นเลยว่าวิธีคำนวณคำนวณกันอย่างไร ค่าความยากง่ายนั้นคำนวณเฉพาะข้อถูกครับครู คือข้อขอไข่ข้อถูก วิธีคำนวณคือเขาให้เอานักเรียนที่ตอบถูกข้อนั้น ทั้งกลุ่มต่ำและกลุ่มสูงรวมกัน กลุ่มต่ำมีกี่คนครับครู สองใช่ไหมครับ ที่เขาตอบถูก กลุ่มสูงก็มีอีก สิบสองคน หารด้วยอะไรครับ หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดครับครู จำนวนนักเรียนทั้งหมด มาดูซิกลุ่มต่ำมีกี่คน เจ็ดบวกสองได้ เก้า เก้าบวกห้าได้ สิบสี่นะครับเนาะ สิบสี่บวกหกได้ ยี่สิบ ตามทันนะครับเนาะ กลุ่มสูงเช่นกันครับครู สี่บวกสิบสองได้ สิบหก สิบหกบวกสามได้ สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้ ยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบ กดเครื่องคิดเลขนะครับครู สิบสี่ หารยี่สิบ ไม่หารสี่สิบเนาะ ตรงนี้อ่ะผมขอโทษครับ ตรงนี้พูดผิด สิบสี่หารสี่สิบเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า ค่าความยากง่ายคำนวณเฉพาะข้อถูกได้ ศูนย์จุดสามห้า อ่าครูจดไว้นะครับ ตรงนี้ อันที่สองที่เราจะมาเรียนรู้คืออำนาจจำแนกใช้ตัว R เล็ก ใช้ตัว R เล็ก อำนาจจำแนกมีคำนวณอยู่สองครั้งสำหรับข้อที่ถูกคือขอไข่กับข้อที่ผิดคือกอไก่คอควายและงองู เรามาดูกันข้อที่ถูกก่อนว่าอำนาจจำแนกคำนวณอย่างไร เช่นกันครับครูไม่บอกสูตรครูแต่จะสอนครูเลยว่าทำยังไง อำนาจจำแนกข้อที่ถูกนะครับ ข้อที่ถูก เขาบอกว่าให้เอาจำนวนนักเรียนกลุ่มสูงตั้ง ลบครับครู ลบด้วยกลุ่มต่ำคือ สอง แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดจำนวนทั้งหมดคือ สี่สิบ ใช่ไหมครับ เหมือนตะกี้เลย สี่สิบ แต่ถ้าเป็นอำนาจจำแนกเขาให้หารสองนิดนึง ถ้าเป็นค่าความยากง่ายไม่ต้องหารสอง แต่อำนาจจำแนกต้องหารสอง อันนี้คือจุดที่แตกต่าง ระวังนะครับเนาะ อ่า สิบสองลบสองเหลือสิบ สี่สิบหารสองได้ยี่สิบ สิบหารยี่สิบกดเครื่องคิดเลขเลยครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ อันนี้คือข้อถูกสำหรับการคำนวณค่าอำนาจจำแนก สูงลบต่ำหารด้วยนักเรียนทั้งหมดที่หารด้วยสอง โอเคนะครับ ในทางกลับกันค่าอำนาจจำแนกของช้อยที่ผิดคำนวณเช่นกันครับครู แต่เราจะสลับสูตรนิดนึง ตะกี้ข้อที่ถูกสูงลบต่ำ ข้อที่ผิดนะครับ เอาต่ำลบสูงครับครู ก็เพราะนั้นกอไก่ก็คือจะได้ เจ็ดลบสี่ หารด้วย หารเหมือนกันหมดเลยครับครู คือหารจำนวนนักเรียนทั้งหมด หารสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เท่ากับ เจ็ดลบสี่ได้เท่ากับ สามแล้วคุณเนาะ หารด้วยยี่สิบครับ กดเครื่องคิดเลขแล้วครับ สามหารยี่สิบเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตามทันนะครับเนาะ คอควายก็เช่นกันครับครู คอควายจำนวนในกลุ่มต่ำลบกลุ่มสูง หารด้วยนักเรียนทั้งหมดหารสอง สูตรเหมือนกันเลยครับครู ถ้าข้อผิด ห้าลบสามเหลือ สอง สี่สิบหารสองก็เท่ากับยี่สิบ สองหารยี่สิบเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ตามทันเนาะ งองูครับครู งองูก็เช่นกัน กลุ่มต่ำได้หก กลุ่มสูงได้หนึ่ง หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด หารสอง หกลบหนึ่งเท่ากับ ห้า ห้าหารยี่สิบนะครับครู อากดเครื่องคิดเลขครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เรียบร้อยครับครู การคำนวณค่าความยากง่ายและอำนาจจำแนก ตามทันเนาะครับเนาะ ความยากง่าย คำนวณเฉพาะข้อที่ถูก เอานักเรียนที่ตอบถูกทั้งกลุ่มต่ำและกลุ่มสูงรวมกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด มันก็จะได้ในช่องนี้ คำนวณแค่ตัวถูกอย่างเดียว ค่าความยากง่าย ส่วนอำนาจจำแนก ถ้าเป็นตัวถูกใช้กลุ่มสูงลบกลุ่มต่ำ ก็คืออันนี้ กลุ่มสูงลบกลุ่มต่ำแล้วหารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดแต่ขอหารสองนิดนึง ก็คือได้ตรงนี้ ส่วนข้อที่ผิด จะตรงข้ามนิดหน่อย เอากลุ่มต่ำ ลบกลุ่มสูง นะครับกลุ่มต่ำลบกลุ่มสูงหารเหมือนกันคือหารสี่สิบหารสอง มันก็ได้ตรงนี้ขึ้นมา คอควายก็คำนวณลักษณะเดียวกัน งองูก็คำนวณลักษณะเดียวกัน ตามผมทันเนาะตรงนี้ เพราะนั้นรบกวนครูจดตรงนี้ไว้ก่อน จดตรงนี้ไว้นะครับเนาะ เรามาดูกัน พอเราคำนวณได้แล้วเนี่ย ครูจะรู้ได้ไงว่าค่าที่คำนวณเนี่ย มันถูกต้องไหม เราต้องเอาไปเทียบกับเกณฑ์ เกณฑ์การแปลผลค่าความยากง่าย ผมขออนุญาตลบน้องคุณเนาะแป๊บเดียว เมื่อกี้เราจำกันได้นะครับเนาะ ข้อที่หนึ่ง ช้อยก ขอ คอ งอ ตามนี้ ค่าความยากง่ายตัวย่อของมันคือตัว P เล็ก อำนาจจำแนกตัวย่อของมันคือตัว R เล็กอย่าอย่าลืมนะครับ ค่าความยากง่ายข้อถูกเราคำนวณได้ ศูนย์จุด สามห้า อำนาจจำแนกข้อถูกเราคำนวณได้ ศูนย์จุดห้า ส่วนข้อที่เหลือนะครับอันนี้เราคำนวณได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อันนี้เราคำนวณได้ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เราคำนวณได้ ศูนย์จุดสองห้า ความยากง่ายข้อผิดไม่ต้องคำนวณ เรามาดูเกณฑ์ครับครูเกณฑ์ เกณฑ์ ค่าความยากง่ายคือตัว P เขาให้อยู่ในช่วง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด เขาถึงจะยอมรับว่าเออข้อสอบข้อนี้มีคุณภาพเอาไปใช้ได้ ค่าอำนาจจำแนกตัว R เขาบอกว่ามีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ขึ้นไป ถึงจะ รับได้ ซึ่งทั้งสองค่าเนี่ย มีคะแนนเต็มก็คือ หนึ่งครับครู ค่า P ค่า R คะแนนเต็มเนี่ยคือหนึ่งเพราะฉะนั้นจากเกณฑ์ที่ผมกำหนดเนาะค่า P ต้องอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด ค่า R ต้องมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสอง ขึ้นไป เราลองมาดูค่าที่เราคำนวณสิมาดูช่องค่า P ก่อนอันนี้ ครูจะเห็นได้ว่าเราคำนวณได้ ศูนย์จุดสามห้า ตกอยู่ช่วงนี้พอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ได้ผ่านเกณฑ์ อำนาจจำแนก อำนาจจำแนก ศูนย์จุดสอง ขึ้นไป ตรงนี้เราคำนวณได้ ศูนย์จุดห้า ผ่านเกณฑ์ เพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้ผมแนะนำว่าครูควรเก็บไว้ เพื่อเอาไว้ใช้ต่อในปีการศึกษาหน้า หรือเอาไว้ใช้เป็นคลังข้อสอบระดับโรงเรียนต่อไป ซึ่งถ้าเป็นตามหลักวิชานั้น ครูต้องคำนวณตรงเนี้ยก่อนที่เอาไปใช้กับเด็ก แต่ในความเป็นจริงเราทำอย่างนั้นเราคงไม่มีเวลาเราคงไม่มีงบประมาณขนาดนั้น ผมก็เลยเสนอครูว่าถ้าเราสอบเก็บคะแนนย่อยสอบ midterm หรือสอบ final เสร็จ กระดาษคำตอบมีค่าอย่าทิ้ง เมื่อกรอกคะแนนอะไรเสร็จแล้ว ลองเอากระดาษคำตอบครูมาคิด ถ้าข้อไหนมันดีผ่านเกณฑ์มีคุณภาพเก็บไว้ใช้ต่อ หรือเผยแพร่ในเครือข่ายของกลุ่มโรงเรียน โรงเรียนนี้ทำวิทย์ป ห้า โรงเรียนนี้ทำวิทย์ป สี่ โรงเรียนนั้นทำคณิตป หก แชร์กันครับครู สุดท้ายครูจะได้ก้อนข้อสอบก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นที่ผ่านเกณฑ์ แต่เราต้องลดเงื่อนไขตรงนิดนึงที่ว่าข้อสอบกับเด็กมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันในแต่ละโรงเรียน ถ้าเราเอาหลักวิชามามากเกินไปนัก เราก็จะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมมานำเสนอการคำนวณค่าความยากง่ายของข้อสอบแบบอัตนัยปรนัยนะครับ แบบเลือกตอบ ส่วนในคลิปถัดไป ผมก็จะมานำเสนอเช่นกัน แต่จะเป็นการคำนวณค่าความยากง่ายของข้อสอบแบบอัตนัย ง่ายๆเช่นกันครับครู คำนวณมือได้ ใช้มือถือได้นะครับสำหรับท้ายนี้ผมขออนุญาตฝากไอเดียในการคำนวณค่าความยากง่าย ค่าอำนาจจำแนกของข้อสอบที่เราได้ใช้ในการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ข้อไหนดีเก็บไว้ ข้อไหนไม่ดีเอามาปรับ แล้วก็เอาไปใช้ใหม่นะครับ แล้วก็จับมือกันในระหว่างโรงเรียน สุดท้ายในกลุ่มหรือในเครือข่ายเรียนเราก็จะมีข้อสอบที่ผ่านเกณฑ์กลายเป็นคลังข้อสอบ ระดับกลุ่มโรงเรียนหรือระดับเครือข่ายโรงเรียนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่แหละครับ เขาเรียกว่านวัตกรรม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปก็คือการค่าคำนวณค่าความยากง่าย และค่าอำนาจจำแนกของข้อสอบแบบอัตนัย วันนี้ขอบคุณครับ